ข่าวลือหนักมาก เรื่องใกล้จะเปิดสอบสมัครงานไปทำงานที่เกาหลีรอบอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดข่าวลือจะเป็นยังไงก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันนะ ข่าวมาจากท่านอาจารย์มะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แค่นามสกุลก็รู้แล้วนะครับว่าทุกข่าวที่มาจากอาจารย์มะ อาจารย์มะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็อาจารย์มะได้ลงนะครับในเพจของอาจารย์มะว่าด่วนรับสมัครสอบอุตสาหกรรมต้นเดือนกุมภาพันธ์ จะสอบกลางเดือนกุมภาพันธ์ และในปีนี้ในรอบนี้นะครับ มีสอบทักษะด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ยังไม่ได้สนใจข่าวสารต้องมาติดตามข่าวสารใกล้ชิดเลยนะครับ ก็แนะนำไปกดติดตามที่เพจอาจารย์มะได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปกดติดตามอยู่ จะจริงไม่จริงนะครับ เดี๋ยววันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้ ถ้าเป็นเรื่องการสมัครนะครับ ผมสามารถที่จะช่วยได้นะครับ ช่อง Lungnoi ได้ทำคลิปสอนวิธีการสมัครตั้งแต่ปีที่แล้ว ถ้าใครติดตามข่าวสารมาตั้งแต่ต้นนะครับในปีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีสมัครประจำปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้จะมีการอัปเดตนะครับ จัดทำคลิปใหม่ทั้งหมดให้กระชับและก็เข้าใจง่ายขึ้น ก็แบ่งเป็นตอนๆเหมือนของสมัครงานอิสราเอลนะครับ เพื่อที่จะคลิปไม่ยาวจนเกินไป จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการทำความเข้าใจเอกสารประกาศรับสมัครวิธีการลงทะเบียน วิธีการทำรูปนะครับ ย่อไฟล์รูปทำยังไง วิธีการย่อไฟล์เอกสารทำยังไงนะครับ จะบอกแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับ รวมถึงไปถึงขั้นตอนที่จะเช็คผลว่าสมัครไปแล้วผ่านการสมัครหรือยัง แล้วก็หากไม่ผ่านจะมีวิธีการแก้ไขยังไง หากเจ้าหน้าที่ให้แก้ไข แล้วก็ขั้นตอนเรื่องการจ่ายเงินนะครับ ว่าเราจะจ่ายเงินยังไงสรุปก็คือมีทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปที่กลุ่มไลน์นะครับ สอบ อี พี เอส สองพันยี่สิบสาม ช่อง Lungnoi เป็นคนตั้งกลุ่มไลน์นี้เอง อย่าลืมนะครับว่ารอบปีนี้ค่อนข้างจะด่วนนะครับ ทุกอย่างทำด่วนทั้งหมด ใครทำผิดพลาดเจ้าหน้าที่อาจจะไม่มีการแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านจะต้องทำความเข้าใจให้ดี แล้วก็ทำครั้งเดียวให้ผ่านเลยนะ วิธีการเข้ากลุ่มนะครับ ให้ท่านแคปหน้าจอที่ท่านดู YouTube ตอนนี้ หรือท่านดูจากสื่อไหนก็ตามให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เสร็จระบบจะถามนะครับว่าท่านเข้ากลุ่มมาด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ให้ท่านตอบว่า อี พี เอส สองศูนย์สองสาม หรือจะตอบเหตุผลอื่นก็ได้นะครับ แต่ห้ามพิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเองนะครับ แล้วในขั้นตอนที่สอง ระบบมันจะให้ใส่ชื่อเล่นนะครับ ก็ใส่ชื่อเล่นของท่านมาได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหา รูปถ่ายจะใช้เป็นรูปอวตารหรือว่ารูปจริงก็ได้นะครับ แต่ก็อยากจะขอร้องให้เป็นรูปจริงนะครับ เพื่อที่จะได้พูดคุยกันและเห็นหน้าเห็นตากันด้วยนะครับ กลุ่มนี้ผมจะเป็นคนดูแลเองนะครับ เป็นแอดมินกลุ่ม รับรองว่าเข้ากลุ่มนี้หากท่านทำถูกต้องนะครับ ตามที่ผมแนะนำผ่านการสมัครแน่นอน กลุ่มนี้รับได้เพียงแค่ ห้าพัน คนนะครับ ถ้าเกินนี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเพิ่มได้ ใครสนใจรีบเข้ากลุ่มเลยนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป จะมีทั้งคลิปงานอิสราเอลแล้วก็คลิปเกาหลีปะปนกันไปนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ